สวัสดีค่ะ นักเรียนเกรดซิกทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับวิชาคัดสปีดบอลไทยกับ teacher ดวงใจเหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์นี้เราจะคัดตัวสระเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ในการคัดสปีดบอลไทยให้เรียบร้อยนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นการคัดตัวสระในสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือสองตัวสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือไปยานน้อยกับไปยานใหญ่นะคะ อันนี้จะอยู่ในสมุดคัดเนาะที่เราจะคัดนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปคัดในสมุดคัดเล่มนี้ เราก็จะมาฝึกคัดฝึกมือในสมุดฝึกก่อนนะคะ โดยการที่เราเตรียมหน้ากระดาษไว้แบบนี้เหมือนเดิมค่ะ ในการคัดสัปดาห์นี้นะคะ เหมือนเดิมเราเตรียมหน้ากระดาษนะคะ เตรียมเป็นช่องแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็เขียนหนึ่ง สอง สามเพื่อแบ่งเป็นบรรทัดเนี่ยหนึ่ง สอง สามนี้คือหนึ่งบรรทัดที่มีขนาดเท่ากันกับหนึ่งบรรทัดในสมุดนะคะ ในสมุดคัดเล่มสีเขียวเนาะ และก่อนที่เราจะคัดทุกครั้งเราจะต้องเขียนครั้งที่แล้วก็วันที่นะคะ ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งนะคะ แล้วก็วันเขียนตามวันที่ตัวเองเรียนนะคะ ในวันนี้เดี๋ยว teacher เขียนเป็นวันที่ห้าแล้วกันนะคะ มจุด คจุด หก หก ห้า นะคะ พอได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็เหมือนเดิมค่ะ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงนะคะ ขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงนะคะ ตรงครั้งที่แบบนี้ อ่ะ พอได้แบบนี้ปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็จะเริ่มการคัดนะคะ แต่ว่าจะต้องลองด้วยกระดาษนะคะ แล้วเราก็มาดูว่า เอ๊ะ ปากกาอันไหนที่หมึกปากกาโอเคนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องไปเติมหมึก อ่ะ อันนี้โอเค ใช้อันนี้นะคะ ตัวแรกไปยานน้อยนะคะ มีทั้งหมดสี่ step สี่ step ยังไง อ่ะ เรามาดูนะคะ เรามาดู step แรกนะคะ เขียนแค่ครึ่งเดียวเนาะ โค้ง หนึ่ง สอง และสาม แบบนี้นะคะ สามก็คือลงมา และสี่ นะคะ อันนี้เราก็จะเว้นหนึ่งช่องนะคะ เราก็จะคัดช่องต่อไป หนึ่ง สอง สาม และ สี่ นะคะ ขึ้นอยู่กับเรานะ เราจะให้หัวมันโค้งประมาณไหน หนึ่ง สอง สี่ นี่ คัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียน มันจะอยู่ถึง เลขสามตรงนี้พอดีเห็นไหมคะเนี่ยจะเคลื่อนขึ้นมาหน่อยนึง เลขสามพอดีเนาะ คัดต่อเลยนะคะ อันนี้เว้นไว้เนาะไม่พอนะคะ แล้วก็บรรทัดที่สอง ไปยาน้อยจะคัดแค่สองบรรทัด นะคะ แล้วเราจะ ที่เหลือเราจะคัดไปยานใหญ่นะคะ ทำไมถึงคัดไปยานน้อยแค่สองบรรทัด เพราะว่าไปยานใหญ่มี มีตัวประกอบเยอะกว่านะคะ นักเรียนเราก็เลยคัด ไปยานน้อยแค่สองบรรทัดก็พอ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียน อาจจะได้ยินเสียง ข้างนอกมีแทรกเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ teacher อัดคลิปนะคะ ที่โรงเรียนเนาะก็อาจจะมีเสียง teacher คนอื่นแทรกเข้ามานะคะ ประมาณนี้ เนาะอันนี้คือสองบรรทัดในการฝึกมือในการคัดไปยานน้อยนะคะ ทีนี้ไปยานใหญ่เราจะคัดยังไง อันนี้ หนึ่งบรรทัดกับอีกครึ่งหนึ่งก็คือถึงประมาณเลขหนึ่งลงมาอีกหน่อยนึงนะคะ ก็คือครึ่งหนึ่งของเลขสองนะคะอ่ะอันดับแรก เรามาดูช่องนี้เราเว้นนะคะ เราจะคัดช่องที่สอง คล้ายกันในอันแรก ชึบแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะยาวนะคะ ยาวเกินลงมา แบบนี้จนถึงเลขหนึ่งเห็นไหมคะ แล้วตรงเนี้ยตรงเนี้ย จะโค้งแบบนี้ อ่าจะต่างกันเห็นไหมคะ จะต่างกัน ต่อไป เราก็ จะคัดเหมือนตัวลอลิง แต่อยู่ค่อมเส้นพอดี ก็คือตรงเส้นแบบนี้ นี่ เห็นไหมคะ นี่แบบนี้เนาะต่อไปตรงนี้ ตรงนี้นะคะมันจะอยู่ค่อมเส้นนะคะนักเรียนมันจะอยู่ค่อมเส้นพอดีเลยเวลาเราคัดเราต้องระวัง ดู แบบนี้ โค้ง ลากลงมา ถึงครึ่งหนึ่งของ เลขสองแล้วตรงนี้ นี่ เห็นไหมคะเขาจะยาวนะคะนักเรียนเขาจะยาวกว่าไปยาน ยาวกว่าไปยานน้อยเห็นไหมตรงหางอันนี้จะอยู่แค่หนึ่งบรรทัดพอดีเลยแต่อันนี้จะเกินมันนิดหนึ่งเกินมันนิดหนึ่งนะคะอ่ะต่อไปเราจะเว้น หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง สองเราคัดช่องที่สามนะคะหนึ่ง สองคัดช่องที่สาม นี่ โค้งรับ ลากลงมาเฉียงสี่สิบห้าองศานะ เห็นไหมคะ จากนั้นลอลิงตัวลอลิงนะคะ นี่ลอลิงไม่ได้ยาวตามนะคะนักเรียนลอลิงแค่ ถึงแค่ในช่องหนึ่งบรรทัดของตัวเองพอดีนะคะ ต่อไป โค้ง นี่ เห็นไหมคะ ต่อไปบรรทัดต่อไปนะคะบรรทัดนี้เราจะได้บรรทัดละแค่สองตัวนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไม teacher ถึงคัดตัวไปยานใหญ่เยอะกว่าไปยานน้อยนะคะเพราะว่ามันคัดได้แค่บรรทัดละสองตัวเนาะอ่ะเรามาเริ่มเลยนะคะ ฝึกมือต่อนะคะนักเรียน ฝึกมือต่อ นี่ ต่อไป นะคะ ตัวต่อไปเลยลอลิง อันนี้นักเรียนอย่าเผลอนะ มันแค่หนึ่งบรรทัดนะไม่ได้เกินลงมานะคะ จะเกินลงมาเฉพาะ ตัวนี้เท่านั้น เนี่ยจะเกินลงมาแค่ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะ มีนักเรียนนะคะที่ ลองคัดมาส่งแล้ว คัดผิดก็มีนะคะเพราะว่า ตัวลอลิงนะคะ ยาวเกินไป ตัวลอลิงยาวจนถึงนี่เลยนะคะไม่ได้นะ อ่ะต่อไปนะคะ ตัวลอลิงค่อมเส้นพอดีนะคะนักเรียน นี่ ฝึกคัดไปยันใหญ่เยอะหน่อยนะคะเพราะว่าได้แค่ ตอนได้แค่บรรทัดละสองตัวนะคะ บรรทัดสุดท้ายนะคะ บรรทัดสุดท้ายมองเห็นไหมเอ่ย ต่อนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ตัวสุดท้าย ลิง อันนี้เราฝึกมือในสมุดฝึกนะคะนี่เห็นไหมที่มันทะลุมันก็จะทะลุมาโดนกระดาษที่รองแต่ว่าหน้าต่อไปมันจะไม่ทะลุมาโดนเนาะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น
Masalan, jaae.
หลังจากที่เราฝึกมือในสมุดฝึกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่ม คัดในสมุดคัดนะคะเราก็จะต้องเขียนครั้งที่แล้วก็วันที่ก่อนนะคะ ครั้งนี้เขียนเหมือนเดิมนะคะ ครั้งที่ หนึ่งอ่าเพราะว่าเราเริ่มเดือนใหม่เนาะแล้วก็ส่วนวันที่ให้เขียนตามวันที่นักเรียนเรียนนะคะ teacher ขอเขียนเป็นวันที่ห้านะคะมจุดคจุด หก ห้านะคะ เขียนเสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะขีดเส้นนะคะตรง ครั้งที่ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มที่ตัว ไปยานน้อยนะคะ เริ่มจากนี่เลยตรงนี้ฝึกมือจาก ที่เขามี ให้เราก่อน นะคะ แบบนี้ นะคะแล้วก็เว้น แบบนี้ ถ้านักเรียนฝึกมือในสมุดฝึกแล้วนะคะแล้วก็ มาคัดในสมุดคัดนักเรียนจะ คัดได้เร็วแล้วก็คัดได้สวยนะคะ แบบนี้ นะคะต่อไป ตัว ตัวนี้นะคะก็คือปยานใหญ่ปยานใหญ่ตรงหางตรงนี้จะยาวนะคะยาวลงมากว่าปยานน้อยนักเรียนสังเกตดูนะคะนี่เห็นไหมอันนี้จะเท่ากับหนึ่งบรรทัดพอดีแต่อันนี้จะเกินลงมานิดนึงนะคะเกินลงมาอีกครึ่งหนึ่งของบรรทัดถัดไปนะคะอ่ะเรามาเริ่มจากตรงหัวตรงนี้นะคะ อืม เห็นไหมคะจะยาวลงมานะคะจะยาวเกินเส้นลงมา แล้วอันนี้นักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะตัวลอลิงนะคะ แล้วก็อันนี้ ตัวต่อไป ลากยาวลงมาค่ะสะบัดข้อมือนิดนึงโค้งรับตรงนี้ นะคะ ทีนี้เราก็จะเว้นหนึ่ง สองคัดอันที่สาม หนึ่ง สองตรงนี้นะหนึ่ง สองนะ นี่ ลากลงมา สะบัดข้อมือนิดนึงอันนี้โค้งนะคะนักเรียน โค้ง เห็นไหม อ่าต่อไป ตรงนี้ นะคะตรงนี้ นี่ เราก็จะค่อมเส้นเหมือนที่เชอร์บอกนั่นแหละจะค่อมเส้นนิดนึง แบบนี้ นะคะส่วนอันนี้ก็จะโค้ง อ่า ชึบลากลงมา สะบัด แล้วก็โค้ง แบบนี้ นะคะอันนี้คือเสร็จแล้ว สำหรับสัปดาห์นี้ ก็จบไปแล้วนะคะกับการเรียนการสอนในสัปดาห์นี้แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปสวัสดีค่ะ